สวัสดีครับคุณยาย วันนี้ผมในนามของมาในนามของศูนย์ปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์วัดเจ้าเจ็ดในในโครงการปันน้ำใจนะ ที่ หลานคุณยายได้เข้าโครงการช่วยค่าขนมเด็กนะวันนี้ผมก็จะมาเยี่ยมเยียนผู้ปกครองที่นี่ด้วยบ้านคุณยายอยู่นี่เหรอ
ค่ะ ยายเชิญขึ้นบ้านค่ะ
ร้อนอุดอู้นะ
ค่ะ คุณยายที่นี่อยู่กันกี่คนคะ
เจ็ดคนค่ะ
เจ็ดเหรอ
จ้ะ
อ๋อ แล้วคุณพ่อคุณแม่เขาล่ะคะ
คุณแม่เขาเลิกกัน เขาไม่ติดต่อไม่ได้ เขาหายสาบสูญไปเลย
อ๋อ
เลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก
อ๋อ อ๋อ คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
จ้ะ แล้วก็เลิกติดต่อไม่ได้
แล้วยายก็เลี้ยงมาแต่เล็กเลย
จ้ะ
อ๋อ แล้วเขาได้กลับมาดูอะไรมั่งไหม
ไม่มาเลย
ไม่มาเลยเหรอ อ๋อ
ทั้งพ่อทั้งแม่นะ
ทั้งพ่อทั้งแม่เลย อืม ไม่เป็นไรคุณยายไม่เป็นไรค่ะ
คุณยายคะ และรายได้ของคุณยายที่หลักๆเลยคุณยายได้มาจากไหนคะ
ได้สูงอายุเจ็ดร้อยจ้ะ
สูงอายุเจ็ดร้อย
จ้ะ และหลานอีกพี่เขาเนี่ยได้วันละสองร้อยห้าสิบ
พี่พี่เขาได้วันละสองร้อย
จ้ะ
ที่ที่ที่ยายได้มาเลยอะที่หลักๆที่มาใช้จ่ายเนี่ยนะคะ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อสูง
สูงอายุ
เงินเดือน
อายุยายได้เท่าไหร่คะสูงอายุ
สูงอายุเจ็ดร้อยจ้ะ
เจ็ดร้อย
แล้วของหลานอีกสองร้อยห้าสิบจ้ะ
สองร้อยห้าสิบ อ๋อเดือนเดือนเอาที่ไหนมาคะเนี่ย
ถ้าไม่พอก็ยืมเขา
ไม่พออ๋อไม่พอยายก็ต้องยืมเขา
จ้ะ
อ๋อ
แล้วสุขภาพร่างกายของคุณยายคะ
ไม่ค่อยดีจ้ะ นอนติดเตียงมาสองสามปี
เป็น เป็นอะไรคะ
ปวดหลัง
ปวดหลัง
กระดูกติดเชื้อ
แล้ว ติดเชื้อ ติดเตียงด้วยเหรอคะ
ติดเตียงไปไหนไม่ได้ทำดูหลานนี่ดูแล
เหรอคะ แล้ว แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้ก็พอเดินได้ ตอนนั้นเดินไม่ได้
ติดเตียงมาตั้งแต่ปี หกศูนย์ นี่ถึง
ไม่หกศูนย์ยังไม่ติดจ้ะมาปิดหกหนึ่ง
ยังไม่ติด ติดหก
หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ อะไรเงี้ย
ช่วง ที่ติดเตียงนี่ใครดูแลอยู่คะ
หลานจ้ะ หลานชายกับหลานสาว พี่ชายก็ดูด้วย
อ๋อ จ้ะ และ
สำหรับวันนี้นะครับโครงการปันน้ำใจของศูนย์ปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์วัดเจ้าเจ็ดในโดยท่านพระมหาสุชีพสุชีโวพร้อมด้วยทีมงานนะครับก็มาเยี่ยมบ้านผู้ปกครอง
จ้ะ
โดยที่บ้านนั้นมีเด็กนักเรียนเข้าโครงการช่วยค่าขนมเด็กนะครับซึ่งคุณยายก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
จ้ะ
เราดูแลเด็กด้วยที่โรงเรียน
จ้ะ
แล้วก็มาดูแลผู้ปกครองที่บ้านด้วย
จ้ะ
วันนี้ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมโครงการปันน้ำใจก็มีของมาให้คุณยายเล็กๆน้อยๆนะครับ
จ้ะ
เอาของมาเลยครับ ข้าวสารนะ
จ้ะ
ข้าวสารสามถุง น้ำดื่ม น้ำดื่ม น้ำดื่มสองแพ็คปลากระป๋องนะ บะหมี่สำเร็จรูปมาม่านะ กล่อง นมกล่องนะ อ่ามีนมกล่องนมกล่องก็เยอะหน่อยนะ ดื่มได้ทั้งคุณยายทั้งคุณหลานนะนี่ขนมนะ
แต่ของยาย
สำหรับโครงการวันนี้นะครับนอกจากค่าขนมที่เด็กได้รับทุกวันแล้วตอนไปโรงเรียนวันละยี่สิบบาทนะแล้วก็เอาของมาให้คุณยายแล้วก็ยังมีเงินอีก หนึ่งพัน บาทเพื่อให้คุณยายไว้ใช้นะครับ
ค่ะ
มอบให้คุณยายครับ
ค่ะ